สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะเจอกันกับน้ำนะคะ วันนี้นะคะช่วง 11 โมงกว่าเกือบเที่ยงแล้ว วันนี้ค่ะมาเจอกันกับตัวเสื้อกันหนาวนะคะลูกค้าค่ะเป็นเสื้อกันหนาว H&M นะคะ ตัวนี้ถุงแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะ 25 ตัว ราคา 2,500 บาทเท่านั้นจ้ะลูกค้าต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวประมาณ 100 บาทนะคะ เป็นงานกันหนาวแล้วก็เป็นของแบรนด์ H&M ล้วนค่ะลูกค้าค่ะเป็นงานแบรนด์ Fast Fashion ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาต อันนี้คือแบบ แกะกันสดๆใหม่ๆกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าค่ะนี่ค่ะ แบบนี้เลย สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ บางท่านอาจจะกำลังเดินทางอยู่ก็ได้นะ ขอให้เดินทาง โดยปลอดภัยนะคะลูกค้าค่ะขอให้ทุกท่านนะ กลับถึงบ้านนะคะ ไปเติมพลังชาร์จพลังกันนะคะ แล้วก็กลับมาสู้งานกันใหม่ในปีถัดไปสำหรับปี 2569 นะ ช่วงนี้ใครเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ น่าจะติดแล้วแหละ ใครที่อยู่แถบอีสานเด้อลูกค้าค่ะ น่าจะทั้งทางดงทางด่วนน่าจะข้างล่างน่าจะติดหมดเลยนะคะ ใจเย็นๆนะคะลูกค้าค่ะอย่าใจร้อนนะ ขับขี่ด้วยความปลอดภัยระมัดระวังนะคะ ก่อนอื่นมาดูตัวนี้ก่อน H&M ค่ะลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ H&M ล้วนทุกตัว เป็นกันหนาวเด้อคะมานะคะลูกค้าค่ะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเสื้อนะคะนี่ตัวนี้เป็นไหมพรมค่ะนี่ค่ะ ไหมพรมค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ H&M ค่ะ ประมาณไซส์ L XL ค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้หรือจะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะไล่โทนสีแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะเหมาะกับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสเนาะเพิ่งผ่านไปนะคะว่า2วันก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นปีใหม่เขาก็อยู่โทนเดียวกัน ก็คือเขียวแดงน้ำเงินดำนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับงานปีใหม่งานคริสต์มาสธงเทานะคะลูกค้าค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อสเวตเตอร์ค่ะ เป็นแฟชั่นเด้อลูกค้าค่ะ เป็น crop แบบนี้ เป็นแฟชั่น crop แบบนี้ค่ะ ยังคงเป็นแบรนด์ H&M เหมือนเดิม 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ 25 ตัวนะคะสเวตเตอร์เหมือนเดิมค่ะลูกค้าค่ะ H&M นะนี่ค่ะ อาจจะไม่ได้ให้ดูป้ายทุกตัวนะคะลูกค้าค่ะแต่ยังคงเป็น H&M นะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆผ้ายืดผ้าล่องคล้ายๆผ้าล่องนะคะลูกค้าค่ะ H&M ผ้าคาร์ดิแกนอะลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะโอ้ bomber เราก็มา บอมเบอร์เรามาค่ะลูกค้าค่ะตัวนี้ค่ะ ต้นทุน 100 บาทยังคงเป็นของ H&M ค่ะลูกค้าค่ะซิปยังดีอยู่เลยเนี่ยค่ะ ข้างในเป็นแบบนี้ บอมเบอร์สีเขียวขี้ม้าแบบนี้สวยๆค่ะลูกค้าค่ะ 2,500 บาทเท่านั้น มีสายเดี่ยวอู้เป็นแฟชั่นนะอุ้ยไซส์เราพอดีเลย ติดมาด้วยหนึ่งตัวเป็นงานถักนะคะลูกค้าค่ะแต่ยังคงเป็นของแบรนด์ H&M นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสเวตเตอร์เหมือนเดิมค่ะลูกค้าค่ะสีส้มสะท้อนแสงแบบนี้ค่ะ H&M นะจ๊ะ ใครที่อยากได้งาน H&M เรามีเยอะเลย มีทั้งกันหนาวนะคะลูกค้าค่ะ มีทั้งซัมเมอร์นะคะคะมานะคะลูกค้าค่ะมีเยอะเลยเป็นงานไอทีของเรานั่นเองใครสนใจตรงไหนสอบถามเข้ามาได้ แล้วตัวนี้เป็นเสื้อคลุมได้ค่ะลูกค้าค่ะ หรือจะเป็นแบบนี้คาร์ดิแกนแบบนี้ค่ะ นี่คุณผู้ชายใส่ได้นะ ทรงนี้โอปป้าเลยค่ะลูกค้าค่ะ แต่ยังคงเป็นของแบรนด์ H&M นะคะ หรือจะเป็นแฟชั่นค่ะ ขอบครึ่งตัวแบบนี้ แฟชั่นแบบนี้สั้นๆค่ะลูกค้าค่ะ แต่สวยนะดูค่ะ ผ้าไหมพรมกันบ้างสีดำโหใส่แล้วหุ่นเพรียวเลยนะตัวเนี้ยลูกค้าเนี่ยค่ะ เป็นผ้ายืดนะใส่ได้เยอะเลย ไซส์แบบไซส์น้ำก็ใส่ได้ไงอันนี้เริ่มตั้งแต่แบบไซส์ S เลยแล้วจนถึงไซส์น้ำก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าค่ะนี่ หรือจะเป็นแบบนี้ค่ะ ยังคงเป็น H&M นะคะ H&M ทุกตัวลูกค้าไม่ต้องกังวลได้ทุกตัวแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ เป็นแฟชั่นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมญี่ปุ่นเมกานะคะลูกค้าค่ะ มีทั้งงานแบรนด์งานญี่ปุ่นและงานเมกา แต่แบรนด์มีแบรนด์เดียวนะ H&M ค่ะลูกค้าค่ะนี่เป็นเสื้อคลุมได้เลยนะคะ หรือจะเป็นตัวนี้โอ้อันนี้เป็นคล้ายๆกับสูทแจ็คเก็ตนะคะลูกค้าค่ะ เป็นแฟชั่นนะคะแจ็คเก็ตสูทแฟชั่นนะคะ ตัวนี้อุ้ยอันนี้เหมือนเซ็ตเนาะมันเหมือนกันเลยลูกค้าดูค่ะ นี่ค่ะ เนื้อผ้าแบบนี้ นี่ค่ะ ลูกค้าเป็นคล้ายๆคาร์ดิแกนนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะดูค่ะ น่ารักน่ารักสีพาสเทลค่ะลูกค้าค่ะสีพาสเทลแบบนี้นะคะ25 ตัวนะคะลูกค้าค่ะ1ถุงของเรา 2,500 บาทเท่านั้นเป็นไหมพรมค่ะลูกค้าค่ะมาเหมือนกันแจ็คเก็ตผ้าร่มค่ะลูกค้าค่ะ เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มอันนี้ก็ไซส์ประมาณ L XL นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะดู ไซส์ L นะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะนี่ค่ะ H&M แบรนด์ H&M ทุกตัวเลยนะ ใครที่อยากขายงานแบรนด์นะ ไม่รู้จะขายงานแบรนด์อะไรเอาตัวนี้ไปได้เลยค่ะลูกค้าค่ะเป็น H&M ทุกตัว อันนี้เป็นผ้าร่มคล้ายๆ bomber ค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าไม่หนาเท่า bomber ถ้า bomber เขาจะหนาขึ้นมานิดนึงนะตัวเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าร่มธรรมดาค่ะลูกค้าค่ะ แต่ว่าสวยเลยค่ะนี่ สวยเลยค่ะ คุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ได้ หรือจะเป็นคาร์ดิแกนแฟชั่นแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะสีเหลืองพาสเทลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบสวมหัวค่ะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้ใครที่สนใจสามารถ CF ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะรับถุงนี้ได้รับถุงใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะอันนี้น้ำก็รีวิวให้ลูกค้าดูกันทุกตัวนับตามได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยนะลูกค้าค่ะ LINE ก็ได้ Facebook ก็ดีเว็บไซต์ก็ได้ค่ะลูกค้าค่ะทุกช่องทางเว็บไซต์เราก็ฝากไว้ด้วยนะเว็บไซต์นะคะ BUC Thailand ค่ะลูกค้าค่ะเข้าไปดูได้เลยใครอยากรู้ว่าบริษัท BUC มีอะไรบ้างนะคะรายการสินค้ามีอะไรบ้างเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยเรามีแคตตาล็อกให้ดูด้วยนะคะ แต่ต้องเป็นเว็บไซต์ BUC เสื้อผ้ามือสองเท่านั้นนะนอกเหนือจากเว็บไซต์นี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อร้านอื่นชื่อร้านอะไรก็ตามแต่ว่ามีแอบแฝงด้วยคำว่า Best Use Code นะคะไม่ใช่ของเรานะคะลูกค้าคะไม่ใช่ของเรานะของเราจะมีแค่เป็น Best Use Code ประเทศไทย BUC เสื้อผ้ามือสองเท่านั้นนะคะที่เป็นเว็บไซต์นะคะหรือใครไม่ชัวร์กลัวเข้าเว็บไซต์ผิดทักหาแอดมินได้ให้แอดมินส่งให้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถ CF ได้กระสอบนี้ได้กระสอบใหม่มีนะคะลูกค้าคะสำหรับรายการนี้หมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ